สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดแล้วก็ surfskate นะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็จะได้เลือกซื้อถูกนะครับ แล้วก็เลือก ที่ตรงใจและก็ตรงกับการที่เราเล่นนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกและก็ตัวที่2กันเลยนะครับ ว่าจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ นี่คือสเก็ตบอร์ดนะครับ ที่มี การเล่นนะครับ มามากกว่า 60 ปีนะครับ รุ่นนี้นะครับมากกว่านะครับ มากกว่า 60 ปีอย่างแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ ซึ่งเป็นรุ่นที่ ผู้ใหญ่นะครับ ไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเด็กๆซะมากกว่านะครับ ที่นิยมเล่นสเก็ตบอร์ดพวกนี้นะครับ ก็จะรู้กันดีนะครับ ส่วนหน้าตาของสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ทรงนี้เลยนะครับ จะเป็นทรงคล้ายๆไส้กรอกยาวๆนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ หัวท้ายนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ มีกระดกหน้ากระดกหลังนะครับ ส่วนกระดกหน้านี่เขาเรียกว่า nose นะครับ ก็จะสูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ส่วน ด้านหลังก็กระดกขึ้นมานิดนึงเรียกว่า tail นะครับ เอาไว้สำหรับ กระโดดนั่นเองนะครับ หรือ ollie นั่นเองนะครับ คือตอบสนองในการ ollie ได้เร็วกว่านะครับ เร็วกว่าด้าน nose นะครับ เวลาเล่นก็เล่นให้ถูกนะครับ คือ เราต้องเล่นด้าน tail นะครับ เป็นเท้าหลังนะครับ กด เพื่อตอบสนองการ ollie ได้เร็วกว่านะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือกระดาษทรายนะครับ เป็น grip tape เต็มๆแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนความกว้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน 8.5 นะครับ ส่วนของผมนี่จะอยู่ที่ 8 นะครับ ไซส์ 8 นะครับ ซ้ายไปขวานี่นะครับ ความยาวก็ standard นะครับ ส่วนความยาวนะก็จะอยู่ประมาณ 28 29 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ส่วน truck นะครับ truck เลยนะครับ เป็น truck แบบนี้นะครับ นี่ เป็นระบบ bushing นะครับ สองตัวนี้นะครับ หน้าหลังนะครับ หน้าหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ระบบ bushing เหมือนกันนะครับ ความสูงของ truck นะครับ จากสีเขียวนี้นะครับ สีเขียวมาสีขาวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นรองนะครับ ประมาณ 3 มิลนะครับ อยู่ใต้ล่างนะครับ เพื่อให้มีความสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ตัว bushing นะครับ จะมีความแข็งนะครับ แข็งกว่าตัว surfskate นะครับ ก็คือประมาณ 90 กว่าเลยนะครับ แข็งมากนะครับ เพื่อไม่ให้ล้อตัวนี้นะครับ มาโดนกับ แผ่นตรงนี้นะครับ เนี่ยครับกดไม่ลงเลยนะครับ แข็งมากนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายระหว่างเล่นนั่นเองนะครับ เวลาผาดโผนเวลาเราขึ้นเหล็กนะครับ มันจะกระแทกใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีบิดตัวบ้างนะครับ ตัวนี้จะไม่โดนตัวนี้นะครับ มันถึงต้องใช้ bushing ที่แข็งนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 52 นะครับ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้ ใส่ได้กับ surfskate ด้วยนะครับ ลูกปืนไซส์เดียวกันเป็นมาตรฐานโรงงานทุกโรงงานนะครับ ตอนนี้ผมใส่ a b e x 7อยู่นะครับ ก็ถือว่าลื่นมากเลยนะครับ แต่วันนี้มากกว่านี้นะครับ a b e x 9 a b e x 10 a b e x 11 12 อะไรเงี้ย ยิ่งเยอะก็ยิ่งเร็วนะครับ ตัวเลขนะครับจำดีๆนะครับ a b e x ยิ่งเยอะยิ่งเร็วนะครับ บอร์ดรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไม้เมเปิลเหมือนกันกับ surfskate นะครับ อันนี้เป็นไม้เมเปิลเหมือนกัน 7 ชั้นนะครับ 7 ชั้นนะครับด้านข้างนะครับ ซึ่ง มีความแข็งแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเอาไว้สำหรับบู๊นะครับ บู๊นะครับ แล้วก็เอาไว้ผาดโผนนะครับ ก็ใครชอบแนวผาดโผนก็ต้องเลือกตัวนี้นะครับ ซื้อตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่เรียกว่า ยอดนิยมในทุกๆสมัยนะครับ ตัวนี้เลยสเก็ตบอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ก็จบลงไปก่อนนะครับ เราไปดูตัวที่2กันนะครับ นี่ครับตัวที่2นะครับ นี่คือ surfskate นะครับ นี่ครับ surfskate บอกเลยนะครับว่า ตอนนี้เป็นกีฬายอดฮิตมากๆนะครับ สำหรับเจ้าตัว surfskate นะครับ มีดารานะครับ นักร้องนักแสดงมาเล่นนะครับ และที่ไม่คาดคิดนะครับ คือ วัยรุ่น 40 นะครับ 40 up นะครับ หันมาเล่นกันนะครับ โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่า surfskate จะทำให้คน รุ่นนี้นะครับ กลับมาอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ที่มี ค่อนข้างว่ามีความผาดโผนอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือ แปลกใจมากนะผมเองก็แปลกใจนะครับว่า คน วัยนี้นะครับกล้ามาเล่นนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันต่างกับสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวสเก็ตบอร์ดนะครับ จะมีเอาไว้เพื่อผาดโผนถูกไหมครับ คนที่มีอายุหน่อย วัยทำงานนะครับ เขาก็จะไม่กล้าเล่นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ไถกินลมชมวิวนะครับ เล่นอยู่กับเพื่อนๆและครอบครัวนั่นเองครับ เขาก็เลย กล้าที่จะเล่นนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นกันเยอะๆเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้นะครับ จะสนุกมากนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ของผมเองนะครับ ก็จะเป็น เห็นไหมครับ เป็นไม้เมเปิลนะครับ เหมือนกับสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความแข็งแรง แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ส่วนความใหญ่นะครับ นี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ อันนี้พูดถึงแผ่นนะครับ พูดถึงแผ่น ทั้งใหญ่ทั้งยาว แผ่นก็จะมีลักษณะพิเศษของเขานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีตัดเว้านะครับ บางตัวก็จะมีตัดเหมือนหางปลานะครับ บางตัวก็จะตัดตรงเลยนะครับ เป็นแผ่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าที่ ตรงนะครับ ด้านหน้ายาวมาถึงเกือบข้างหลังนะครับ จะตรงตลอดนะครับ ส่วนด้านหลังจะมีโค้งนิดนึงนะครับ กระดกขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลาเราเหยียบนะครับ จะได้รู้สึกแบบว่าเราไม่เลยออกไปนะครับ หรือว่าอย่าเลยจุดนี้ออกไปนั่นเองนะครับ ส่วน truck นะครับ นี่ truck ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ของผมเองบอกเลยว่าเป็นระบบ bushing นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะพูดถึงตัวล่างก่อนนะครับ ตัวล่างนะครับ หน้าตาเหมือนของสเก็ตบอร์ดเป๊ะๆนะครับ เป๊ะๆทุกมุมนะครับ ต่างกันแค่ตรงรูนี้นะครับ รูนี้นิดหน่อยนะครับ เขาจะเปลี่ยนวิธี ปกติของสเก็ตบอร์ดจะยิงตรงลงมาอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นโค้งนิดหน่อยอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ตอบสนองในการเลี้ยวที่เร็วขึ้น เห็นอะไรไหมครับ ตัวบน ตัวนั้นล้อหน้านั่นเองนะครับ ด้านหน้า เห็นอะไรไหมครับ กับด้านหลัง เป็น bushing เหมือนกันนะครับ แต่ bushing อยู่ด้านในครับล้อหลังนะครับ ส่วนล้อหน้าเป็น bushing ด้านนอกนะครับ เพื่อตอบสนองความเร็วของการเลี้ยวนั่นเองนะครับ จะตอบสนองได้เร็วกว่านะครับ นี่แล้วก็วงเลี้ยวได้มากกว่า truck ปกตินะครับ ส่วน truck ทั้ง สองอันนะครับ จะมีความสูงนะครับ 3 นิ้วนะครับ นับจากฐานล่างนะครับ ฐานสีเงินนี่นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ 3 นิ้วเกือบ 3 นิ้วครึ่งนะครับ ไม่นับตัวสีดำนี่นะครับ ไม่นับตัวรอง ตัวแผ่นสีดำนี้นะครับ ไม่นับ อันนี้เรา ได้มาจากโรงงานอยู่แล้ว เราสามารถอัพขึ้นมาได้อีกนะครับ เพื่อ ให้มันไม่โดนกันกับล้อนั่นเองนะครับ เขาทำสูงเพราะว่า เวลาเราเลี้ยวได้เยอะๆใช่ไหมครับล้อตัวนี้จะเบียดกับแผ่นนะครับทำให้เราเกิดอันตรายได้นั่นเองนะครับ หรือเกิดบาดแผลกลิ้งคุรุดคุรุดได้เลยนะครับ กลิ้งแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับ แอบมีมุกนะครับ แอบมีมุก ล้อความใหญ่ที่ 65 นะครับ แล้วก็ความนิ่มของยางนะครับ อยู่ที่ 78A นะครับ ก็คือจะวิ่งได้ แทบทุกพื้นผิวเลยแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเวลามีร่องเล็กๆ เจ็บหมดครับ พวกนี้ผ่านได้อย่างไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แต่ก็ระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับ ส่วนลูกปืนนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนแบบเดียวกันกับสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับ เท่ากันเลยนะครับ เป๊ะๆ ไม่ว่าจะรุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับ ลูกปืนเท่ากันหมดนะครับ ใส่ด้วยกันได้นั่นเองนะครับ หาซื้อเปลี่ยน ได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเท่ากันหมดนะครับ มาพูดถึงระบบบ้างนะครับ นี่ระบบ ตัวนี้นะครับของผมเป็น bushing ใช่ไหมครับ แต่จะมีอีก2ระบบนะครับ ก็คือระบบสปริง แล้วก็ระบบลูกปืนนะครับ ระบบลูกปืนนั้นก็คือจะเป็นของ Waterbone นั่นเองนะครับ ส่วน สปริงนั้นนะ ก็จะมีของ Smooth Star นะครับ ที่ ทำออกมา แตกต่างกันยังไงนะครับ ก็2ตัวนั้นนะจะเป็นอะแดปเตอร์ที่เพิ่มวงเลี้ยวได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือปกติของเราก็จะเลี้ยวได้แค่นี้ใช่ไหมครับ นี่แค่นี้นะครับ นี่วงของเราจะอยู่ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนั้นจะเลี้ยวได้มากขนาดนี้เลยนะครับ นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ขึ้นมาอีกประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนวง100นะครับ วงนี้ประมาณ100อย่างเงี้ย100ตัวนั้นก็จะได้150อย่างเงี้ยนะครับ พอเข้าใจนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้ว่า ตัวไหนเหมาะกับเรานะครับ ผมอยากให้ไปลองไป ให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปสถานที่ที่เขาเล่นกันนะครับ และลองไปขอยืม เพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตครับ คนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าที่ผมเจอมาก็ใจดีทุกคนนะครับ ผมอยากลองนะ ผมก็เลย ขออนุญาตเขานะครับ เขาก็ให้ลองนะครับ ก็คือสองนั้นก็คือตอบสนองในการเลี้ยววงแคบได้ดีมากนะครับ แล้วก็ smooth มี ใช้แรงน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับ แต่ ทั้ง3แบบนี้นะครับ บอกเลยว่า เล่นได้เหมือนกันนะครับ เก่งไม่เก่งอยู่ที่การฝึกฝนเท่านั้นนะครับ ความพยายามนะครับ แล้วก็ความตั้งใจนะครับ ถ้ามีทั้ง3อย่างนี้แล้วนะครับ แบรนด์ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ระบบก็ไม่เกี่ยวนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนชอบตัวไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้ด้วยนะครับ จะได้พบกับคลิปดีๆ คลิปหน้านะครับ แล้วก็ จะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ